นิยายรักเรื่อง ลบเหลี่ยมมังกร แต่งโดยตา Anutta ตอนที่หก เจสซี่ เป็นคนแรกที่เห็นการเคลื่อนไหวที่มุมตึก มีคนที่ดูแปลกๆ แต่งชุดนักศึกษา ยืนผสมปนเปอยู่กับคนจำนวนบางตา แต่มันกลับมีบางอย่างที่ดูสะกิดใจเขา เมื่อสายตาของมันจดจ้องมาที่เนตรฤทัย กับเพื่อนของเธอที่ชื่อพราว เขารีบวิทยุบอกบอดี้การ์ดที่มาด้วยกัน และแน่นอน มังกรก็ได้ยินเพราะเขากำลังคุยเรื่องงานอยู่กับเจสซี่ ไอ้หมอนี่มันหูไวตาไว เพราะเคยเข้าคอร์สเรียนกับพวก เอฟ บี ไอ ในต่างประเทศ และเพื่อนรักของเขาคนนี้มันไม่เคยพลาด เมื่อรถจอด พาวพิราชก็กำลังเดินเข้ามาใกล้กับเนตรฤทัย ซึ่งเป็นมุมเหมาะสำหรับมือปืน เสียงปืนดังขึ้นดัง ปุปุ ขณะที่เจสกระโดดเข้าไปเร็วเท่าๆกับมังกร แต่เจสดึงตัวของเนตรฤทัย ถึงตัวของเนตรฤทัย เพราะอยู่ใกล้มากกว่า ส่วนพราวพิราชที่ถูกยิงจึงล้มลงทับมังกร ซึ่งเขาจงใจรองรับตัวเธอเอาไว้ สาวน้อยเบิกตากว้างด้วยความเจ็บและแสบร้อน เธอจ้องมองชายหนุ่มอย่างไม่อยากจะเชื่อ ดราก้อน นั่นเขา เขามาทำอะไรที่นี่ เขาสบถหยาบคาย และเธอก็แน่ใจว่าเขาด่าเธออย่างนั้นหรอ มีเสียงวุ่นวาย เธอกรีดเมื่อได้ยินเสียงดังปังๆคล้ายประทัด ผู้คนแตกตื่น มีเสียงกรีดร้อง และมีบางอย่างเกิดขึ้น เธอถูกลากขึ้นรถด้วยเรียวแขนอันแข็งแรงของเขา ให้ตายเถอะ เธอถูกยิง เขาสบถอีกครั้งและเธอก็เห็นเลือดที่มือของเขาด้วย โอ๊ย เจ็บ มาถึงตอนนี้เพิ่งจะรู้สึก เธอหันไปมองนอกรถ เห็นผู้คนวิ่งวุ่นกันชุลมุนไปหมด โดยเฉพาะคนสูทดำ เนตรฤทัยถลาเข้ามาหาเธอ พราว พราว เป็นอะไรหรือเปล่า เธอนั่งพับเพียบ อยู่ที่พื้นรถนั่นแหละ มองตามสายตาเพื่อนสาว สาวร่างเล็กๆที่มองมาที่แขนขวาของเธอ เธอจึงเห็นเลือด เห็นนายดราก้อนลงไปลากเจสมาขึ้นรถ เพราะบอดี้การ์ดร่างยักษ์คนนั้นพลาดท่าถูกยิงที่ไหล่ของเขา เพราะเอาตัวบังกระสุนเนตรฤทัยไว้ ไปลากคอของพวกมันมา เขาตะโกน สั่งเสียงคำราม ชายชุดสูทอีกคนที่ไล่ตามมือยิง เรื่องวุ่นวายไปหมด พาวพิราชได้แต่งงุนงง ทำอะไรไม่ถูกขณะที่เนตรฤทัยขยับตัวเข้ามาข้างๆเธอ มือของรุ่นน้องสาวสั่นเทา ใบหน้าของเธอซีดเผือด ขณะที่ช่วยดึงผ้าผืนเล็กๆ เนื้อนุ่มๆออกมาช่วยห้ามเลือดเธอ แต่เธอเจ็บจนหน้าถอดสี อด อดทนหน่อยนะพราว เธอหลับตาลง พยายามข่มความเจ็บก่อนจะพยักหน้าให้เพื่อนสาว ฟันขาวกัดริมฝีปากจนซีด ก่อนที่เธอจะจับผ้าผืนนั้นไว้ และมองตามนายดราก้อนคนนั้น ที่ยืน ที่คุยโทรศัพท์กับใครสักคน ขณะที่เนตรฤทัยหันไปหาเจส ดูเหมือนนายบอดี้การ์ดร่างยักษ์คนนั้นจะเจ็บมากกว่าเธอ แต่เขากลับ หลับตาลงและนิ่งให้มากที่สุด ผมไม่เป็นไร เจส บอกสาวน้อย ซึ่งมีใบหน้าหล่นลาน ใบหน้าโหดๆ มีรอยยิ้ม ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน คนพวกนี้เป็นอะไรกับเนตรฤทัย ทำไม พาวพิราชคิดอย่างสงสัยหรือว่า เธอเคยได้ยินเนตรฤทัยเรียกพี่มังกร ใช่ เธอเคยได้ยินเนตรฤทัยพูดเช่นนั้น มังกร อย่านะ อย่าบอกนะว่า มังกร คือดราก้อน โอ้ย ให้ตาย นี่ฉันหนีเสือปะจระเข้อย่างนั้นหรอ แล้วนี่มันเรื่องบ้าอะไร ทำไมถึงมีคนยิงกันในที่สาธารณะ ไม่สิ นี่มันในมหาวิทยาลัยที่เธอเรียนอยู่เลยด้วย รถคันหรูยังคงแล่นไปเรื่อยๆ ขณะที่นายมังกร เริ่มหันมามองบาดแผลของพาวริระ พาวพิราชและเจสซี่ ผมไม่มี ผมไม่เป็นไรครับเจ้านาย เจสบอกยิ้มยิ้ม มีมือเล็กๆของเนตรฤทัยคอยกดบาดแผลของเขาที่ดูเหมือนกระสุนจะฝังใน บนไหล่ของไอ้หมอนั่น ในขณะที่สายตาคมเข้มจะหันมามองเธอ เขาหรี่ตาลงนิดๆเหมือนใช้ความคิดขณะจ้องมองมาบนใบหน้าของเธอที่ซีดเซียวและไร้เครื่องสำอาง เธอใจเต้นแรง ผ่อนลมหายใจนิดๆ ก่อนที่เขา จะเบิกตากว้างและสบถ พราว ให้ตายเถอะ พราวพิลาส ในที่สุดเขาก็คิดออก เขาคิดมาตลอดว่าเธอดูคุ้น บัดนี้แว่นสายตาของพราวพิลาสไม่ได้อยู่บนใบหน้าของเธอแล้ว มันคงจะหลุดหายไปตอนไหนสักตอน เธอไม่ได้ตอบรับ สีหน้าไม่ได้บอกว่ายินดีหรือยินร้ายที่เจอเขา แต่เขายังคงสบถจนเนตรฤทัยที่กำลังหน้าซีดตัวสั่นเอ่ยปากถาม พี่มังกรรู้จักพราวด้วยหรอคะ ก็ไม่เชิง สีหน้าของเขาไม่เปลี่ยนไป ดูชัดเจนว่าเขาไม่อยากเอ่ยถึงเรื่องที่ผ่านมาเช่นเดียวกันกับเธอ แล้วนี่มัน เรื่องอะไรกัน พราวพิลาสเอ่ยถามออกมาเป็นประโยคแรก แม้จะเจ็บเป็นบ้า แต่เธอก็อยากจะรู้ว่าทำไมเธอถึงถูกยิง จะไปรู้ได้ยังไง มังกรตอบเสียงแข็งขณะยกเธอขึ้นมา เพื่อนั่งบนเก้าอี้ให้สบายกว่าเดิม เขาหงุดหงิดเป็นบ้า พวกมันจงใจยิงลงมาที่น้องสาวของเขาและพราวพิลาส ซึ่งเป็นเพียงผู้หญิงสองคน ตัวเล็กๆและไม่มีทางต่อสู้อะไรได้เลย พราวพิลาสได้แต่มองมาทางเธอ เธอเห็นป้ายของโรงพยาบาล ที่ที่เธอเกลียด ยิ่งเกลียดก็ยิ่งต้องเจอ คุณจะไม่รู้ได้ยังไง ในเมื่อฉันเป็นแค่นักศึกษา แต่พวกคุณสิ อย่างกับเจ้าพ่อ พูดออกมาเพราะไม่ทันยั้งคิด เพราะประสาทเสียไปหมดกับทุกๆเรื่อง ตั้งแต่ที่เจอเขา ชีวิตของเธอก็พลวันยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมด แล้วเธอจะโทษใครได้ ทุกคนจึงหันไปมองสาวหน้าหวานแต่ซีเสียว มังกรหันขวับกลับมาจ้องเธอ ขณะที่เจสยิ้มมุมปากนิดๆ แต่เนตรฤทัยอ้าปากค้าง เพราะดูท่าทางจะไม่ใช่แค่รู้จักกันแบบธรรมดาธรรมดาเสียแล้ว พราว เนตรฤทัยเผลอครางออกมาแต่ทำปากยื่นนิดๆ มันก็จริง เพราะในวงการธุรกิจ พี่มังกรของเธอก็เปรียบเสมือนเจ้าพ่ออย่างไม่ต้องสงสัย แต่ พวกนั้นมันยิงมาที่เธอ แล้วก็น้องสาวของฉันด้วย พาวพิลาศ เม้มปากนิดๆก่อนจะยิ้มเหยียดหยัน ดูเหมือนช่วงนี้ศัตรูคนเดียวของฉันก็มีแค่นายดราก้อนคนเดียวนะคะ น้ำเสียงประชดประชัน ดังลอดออกมาจากปากอิ่มสีซีด เธอกลับมาเป็นแม่มดร้าย ไม่ใช่นางฟ้าอย่างที่ใครๆเข้าใจหรอก คราวนี้เนตรฤทัยอ้าปากค้างหนักกว่าเดิม มือเล็กๆเผลอกดแผลเจสแรงไปหน่อย จนเจ้าตัวส่งเสียงซีด ออกมา พี่มังกรกับพี่เจส ทำอะไรพาวหรอคะ ทำไมพาวต้องพูดแบบนี้ สาวน้อยหาเรื่องพี่ชายก่อนเป็นอันดับแรก เพราะพาวพิราชไม่เคยพูดจาไม่ดี และเธอไม่เคยเห็นเพื่อนรุ่นพี่ของเธอคนนี้แสดงท่าทางเอาเรื่องใครมาก่อนเลย วาจาอันประชดประชันจบลง การตาต่อตาฟันต่อฟันจบสิ้นลง เมื่อรถมาจอดที่โรงพยาบาลเอกชน เจสซี่ที่อยู่ใกล้ประตูลงมาจากรถก่อน ขณะที่มังกร ค่อยๆพยุงร่างของเธอลงมาจากรถแต่เขาไม่ใส่ใจคำกล่าวหาของเธอหรอก ตอนนี้เสื้อนักศึกษาของเธอมีเลือดชุ่มไปหมด สาวน้อยซีดปากด้วยความเจ็บ เมื่อถึงมือหมอและพยาบาลพยายามจะตัดเสื้อของเธอด้วยกรรไกร เพื่อดูบาดแผล เธอจึงเห็นบาดแผลอย่างชัดเจน เมื่อมีพยาบาลอีกคนใช้น้ำเกลือล้างแผลฉีดล้างบาดแผล และเธอก็รู้ว่ามันแค่เฉียดแขนของเธอไป กระสุนไม่ได้ฝังในเหมือนที่เจสโดน เขาอยู่เตียงถัดไปไม่ไกลจากเธอมากนัก เพียงแค่มีม่านกั้นเอาไว้เพื่อบังสายตาในขณะที่หมอฉุกเฉินทำแผลให้ทั้งเธอและบอดี้การ์ดหนุ่มร่างยักษ์ มังกรเรียกคนของเขามาเพิ่มเพื่อมาดูแลใกล้ชิด และเพิ่มการระมัดระวัง เพราะเขายังกลัว กลัวว่าพวกมันจะตามมา ขณะที่บอดี้การ์ดยังอยู่ที่มหาวิทยาลัย จับตายหนึ่งคนได้สำเร็จ น่าเสียดายที่อีกคนหนึ่งดันหนีไปได้ ผมกำลังคุยอยู่กับตำรวจครับเจ้านาย ผมแน่ใจว่าคนที่หนีไปได้น่าจะโดนกระสุนจนบาดเจ็บ ได้ความว่ายังไงแล้ว ผมจะติดต่อกลับไปครับ บอดี้การ์ดมือรอง ซึ่งเป็นลูกศิษย์มือขวาของเจสซี่ชื่อแจ็ค สืบข้อมูลของ สืบข้อมูลของมือปืน และเขาพยายามหาอีกคนที่หายไป สืบข้อมูลของมือปืนมา หาเจออีกคนที่หายไปก็จะตามได้ง่ายขึ้น ครับนาย แจ็ครับคำก่อนจะหันไปประสานงานกับบอดี้การ์ดอีกคน มังกรหันไปหาน้องสาว เธอมีท่าทางวิตกนิดๆและสับสนหน่อยๆ เขาจึงรวบตัวน้องสาวมากอดเอาไว้ ไม่เป็นไรใช่ไหมจ๊ะน้องพี่ เขาโยกตัวน้องสาวไปมา เนตไม่เป็นไรค่ะ แค่ตกใจนิดหน่อย เขายิ้มก้มลงจูบหน้าผากของน้องสาว ถ้าน้องสาวของพี่เป็นอะไรไป พ่อกับแม่คงเอาพี่ตายแน่ คำพูดของเขาทำให้เนตรฤทัยยิ้มออกมาเพื่อยืนยัน งานนี้ต้องขอบคุณเจส ที่ตาไวพอๆกับสัญชาตญาณการระวังภัยของมัน พี่เจสจะเป็นอะไรไหมคะ เขาหัวเราะ ในลำคอ มันก็หนังเหนียวพอๆกับเพื่อนของเนตรนั่นแหละ เขาแซงว่ากระทบ สาวน้อยจึงทำปากยื่น อย่าว่าพราวนะคะ เนตรไม่เคยเห็นเธอพูดจาไม่ให้เกียรติใครแบบวันนี้เลย หญิงสาวส่งสายตาแปลกๆมองพี่ชาย หรือว่าพี่มังกรไปหาเรื่องเธอกันแน่ เขายิ้มมุมปาก แกล้งดีดหน้าผากน้องสาวเบาๆเหมือนมันเขี้ยว ไม่ใช่ เรื่องมันยาวนะอย่าเพิ่งถามเลย ไม่ใช่เรื่องของเด็ก พอพี่ชายพูดคำนี้แหละ เนตรฤทัยก็กำมือกระทืบเท้าปึงปัง พี่มังกรน่ะ คำก็เด็กสองคำก็เด็ก เนตโตแล้วนะคะ ก็ยังเด็กกว่าพี่ตั้งสิบห้าปีอยู่ดี เขาแกล้งว่านึกเอ็นดูกับท่าทางของน้องสาว ว่าแต่รู้จักพราวมานานหรือยัง เธอมีเรื่องอะไรกับใครหรือเปล่า เช่นว่ามีใครมาติดพันเธอไหม ดูเรื่องส่วนตัวของเธอบ้างหรือเปล่า เนตรฤทัยเอียงคอทำท่าคิดนิดๆ ไม่นะคะ นอกจากจะบ่นเรื่องป้าของเธอ เนตรก็ไม่เคยเห็นเธอพูดหรือบ่นเรื่องไหนเลย เขาดึงน้องสาวให้นั่งลง ป้าของเธอเป็นคนแบบไหนล่ะ ก็เห็นบ่นว่าเบื่อเบื่อ เพราะว่าป้าของเธอเป็นประเภทที่ชอบพาเพื่อนๆมาสังสรรค์กันที่บ้าน ไม่ค่อยจะเกรงใจเจ้าของบ้านประมาณว่าชอบมาตั้งวงอะไรประมาณนี้ล่ะค่ะ มังกร พยักหน้านิดๆ อืออาในลำคอ เพราะเขาแอบสงสัยว่าอาจจะมีอาเซียคนไหนที่อยากได้เธอเหมือนที่เขาอยากได้หรือเปล่า แต่เดายังไงก็เดาไม่ถูกถ้าไม่ได้ถามเธอ แต่สำหรับน้องสาวของเขา เขาแน่ใจว่าไม่มีอย่างแน่นอน หรืออาจจะเป็นเรื่องตั้งแต่ที่ครอบครัวของเธอถูกฆาตกรรม ไม่ทันได้คิดอะไรกันให้มากความ เขาก็เห็นความวุ่นวายเข้ามาอีกระลอก เพราะเริ่มมีตำรวจเข้ามาสอบสวนเขา และเขามีความจำเป็นจะต้องรอทนาย ซึ่งค่อนข้างจำเป็นใน เพราะฐานะของเขามักจะถูกตำรวจ วางข้อสงสัยเอาไว้ก่อนเป็นอันดับแรกอยู่เสมอ โชคยังดีที่ครั้งนี้ไม่มีใครโดนลูกหลง และคนตายก็มีเพียงคนเดียว คือมือปืนเท่านั้น แต่สำหรับอีกคนที่ยังอยู่ในห้องฉุกเฉินน่ะสิ ที่เขายังห่วง เพราะเธอยังคงเป็นเป้าหมาย และเขาก็ไม่ใจไม้ไส้ระกำ มากพอที่จะปล่อยให้เธอกลับบ้านไป ทั้งที่ยังไม่ปลอดภัย แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ให้เธอยอมไปกับเขาดีๆ โดยที่เธอไม่กล่าวหาว่าเขาเป็นเจ้าพ่อบ้ากามอย่างที่เธอเข้าใจ เขาถอนหายใจออกมา แม้กระทั่งตอนนี้เธอยังจำคำต่อว่า เขาก็ยังจำคำต่อว่าด่าทอของเธอได้ทุกคำ ใหญ่แม่มดตัวแสบแสนสวย ไม่คิดเลยว่าโลกของเธอกับฉัน มันจะกลมจนวนมาให้เราได้พบกันอีก พบเจอกันอีกครั้ง ในสถานการณ์ที่มันแปลกแสนแปลกไปมากกว่าเดิม แบบหน้ามือเป็นหลังมือ แต่ยังไงเธอก็ไม่พ้น เพราะสถานการณ์นี้กลายเป็นเนตรฤทัย น้องสาวของเขาเองที่อยากให้เขาลองได้พบเธอ และมันก็เป็นเรื่องน่ายินดี ซึ่งเขาเองก็ยอมรับในข้อนี้จบแล้วนะคะ อ่า เรื่องอะไรล่ะ ลบเหลี่ยมมังกร ตาขอโทษทีค่ะ <laughs> มัวแต่คิด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ตาขออภัยด้วยนะ ช่วงนี้ตา อ่า มีเรื่องให้เครียดนะคะ ก็เลย แล้วก็บวกกับงานนะคะ งานค่อนข้างเยอะเนาะ ตาก็เลยมีเวลาเขียนแค่นี้ละค่ะ เพราะว่า มันเอาเวลา เอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นเนาะ แล้วก็ บวกกับงานที่เยอะ ตาก็เลยทำงานนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาเขียนนิยายนะคะ แล้วก็ ต้องการที่จะพักผ่อนเป็นอย่างมากเนาะ มันก็เลยเหมือนชัตดาวน์ตัวเองนะ ก็ขอขอบคุณที่ยังติดตามอยู่นะคะ อย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งหนีหายกันไปไหนนะคะ ยอดวิวมันกำลังน้อยด้วย อีกอย่างหนึ่งก็ ฝากเรื่องเงินเดือนด้วยนะคะ ก็เห็นกันอยู่เนาะ เพราะว่าวิวมันน้อยเหลือเกิน ถ้าพวกคุณไม่ช่วยตา ตาก็ไม่รู้จะทำยังไง ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ ก็ คงไม่ได้พูดอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าตาเขียนน้อยเนาะ ตอนนี้มีแค่สิบเจ็ดนาทีเองนะ เพราะว่า ตาไม่มีเวลาเขียนตาก็ต้องกราบขออภัยนะคะ เพียงแต่ตาพยายามจะลงให้ได้ทุกวันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามนะ แล้วก็เป็นพลังแรงใจให้กับตานะคะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ อืม ใครที่ถามว่ามีกี่ตอนตายังตอบไม่ได้นะคะ เพราะตาเขียนวันต่อวันเนาะ ตอบเอาไว้ก่อนถึงแม้จะไม่มีคนถาม เพราะว่ามันมีคนเข้ามาติดตามทุกวันเลยเนาะ ตาก็ ต้องบอกเอาไว้ถึงคุณจะฟังหรือว่าไม่ได้ฟังก็ตามทีนะคะ ก็ต้องขอบอกเอาไว้ก่อนก็แล้วกัน ยังไงก็รักษาสุขภาพของคุณด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษารักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ